สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่องบิวซ่าพาทดลองนะครับ และตอนนี้อยู่กับโปรเจกต์ของผมนะครับ ซึ่งรถคันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีกล่องบวกแหลก ท้ายนะครับ โครงแหลก อันนี้เป็นกล่อง 45 ลิตรนะครับเพื่อนๆ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ 2 ใบนะครับ รถผมทำอะไรมาบ้างนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูกันครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ตัวนี้เป็นแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมจาก เพื่อนนะครับที่รับทำนะครับ จะมีมิเตอร์นะครับ แต่ผมขออนุญาต อันนี้คือ ต่อไฟนะครับ จะได้เห็นชัดครับ โอเค ผมลืมไปว่ามิเตอร์ตัวนี้เปิดไฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นขนาด 15 แอมป์นะครับเป็นตระกูลลิเธียมฟอสเฟตนะครับ LiFePO4 นะครับ ลิเธียมเหล็กแล้วก็ฟอสเฟตนะครับ ก็มิเตอร์ตัวนี้จะบอกค่าโวลต์ ค่ากระแสแล้วก็ค่าวัตต์นะครับกำลังวัตต์ วัตต์รวมนะครับ วัตต์ตัวนี้ก็คือรวมสองก้อนเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็คือรวม ลูกเก่า เป็นแมงกานีสนะครับ กับฟอสเฟตเอามารวมกันเข้ามิเตอร์ตัวนี้ครับ ก็ทางเพื่อนผมนะครับ ที่ทำให้ผมก็คือทำตัวนี้ครับ ก็คือไม่ให้ใช้เกิน 2,500 วัตต์ ต่อครั้งนะครับ เวลาที่แบต2ลูกนี้เต็ม โดนชาร์จเต็มทั้งคู่นะครับ ก็หน้าปัดตัวนี้ครับ หน้าปัดตัวนี้จะบอกแบตลูกเล็กนะครับ ก็คือบอกแบตลูกใต้เบาะนะครับ ก็ตอนนี้เหลือ 74.5 โวลต์นะครับ ถ้าชาร์จเต็มจะพุ่งไปถึง 84 โวลต์เลยครับ ก็คือข้อเสียของแบตตัวนี้ก็คือโวลต์ลอยนะครับ เวลาบิดก็โวลต์จะตกลงมาเยอะนะครับ แล้วก็พอเราเลิกบิดหรือปล่อยรถไหลรถก็โวลต์ก็จะดีดกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ โวลต์ของลิเธียมฟอสเฟตนะครับแรงมันจะห่างจาก แมงกานีสค่อนข้างมากนะครับ ก็คือโวลต์ลอยครับเพื่อนๆ ก็ผมโปรเจกต์ของผมก็จะทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือทำตัวนี้ครับ แบตลูกนี้นะครับ จะถูกโยกย้ายเข้ามาใส่ กล่องแหลกท้ายนะครับ ผมว่าตก ก็คือแบต ลูกใต้เบาะเนี้ยนะครับจะถูกย้ายโอนย้ายเข้ามาใส่ แหลกท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยนะครับก็อาจจะใส่หมวกกันน็อกใส่ของใส่สมุดใส่อะไรอย่างนี้นะครับ แบตลูกที่จะเข้ามาแทน ใต้เบาะลูกนี้นะครับจะเป็นแบตอีกลูกนึงนะครับก็คือเป็นขนาด 30 แอมป์นะครับขนาดเท่ากันกับ แบตเดิมดีโก้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ จะเป็นแบตขนาดเท่าเดิมนะครับ มาใส่เต็มพื้นที่ใต้เบาะนะครับก็คือเป็นตระกูลลิเธียม เหล็กฟอสเฟตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แบตลูกนี้จะถูกโยกเข้ากล่องแหลกนะครับ ข้อเสียก็คือแบตตัวนี้ครับของผมต้องวางไว้ที่ฐาน แหลกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าน้ำหนักแบตตัวนี้หนักถึง 8.9 กิโลกรัมเลยนะครับเพื่อนๆผมก็จะวางไว้ตรง มุมนี้นะครับ อาจจะ modify ใช้ เหล็กมายึดเกลียวเจาะรูทะลุกล่องพลาสติกตัวนี้นะครับเพื่อให้มันอยู่ ลูกเล็ก 15 แอมป์แล้วก็ลูกเดิม 30 แอมป์จากโรงงานนะครับก็จะเป็นการชาร์จแยกนะครับเพื่อนๆซึ่งผมชอบมากทำให้ประหยัดเวลาในการชาร์จนะครับก็คือชาร์จเต็ม 3 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ แต่แบตลูกเล็กอาจจะเต็มเร็วกว่านะครับ ก็จะผ่านลูกเดิมนะครับอันนี้เป็น ของเดิมนะครับสเปคก็ตามนี้เลยครับ 79.8 โวลต์ 10 แอมป์นะครับชาร์จเข้า ตัวนี้นะครับเป็นของใหม่นะครับซึ่งเราจะชาร์จทำออกมาตรงนี้นะครับซึ่งมันตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ก็จะ เป็นของลูกเล็กนะครับ 15 แอมป์นะครับที่อยู่ใต้เบาะ ตัวนี้ก็จะสามารถงับปิดกันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับเวลาดึง สิออกนะครับ เนี่ยครับจากกันน้ำเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ใต้นี้ด้วยนะครับถือว่าดีมาก ก็ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ของลูกเล็ก 15 แอมป์นะครับใช้คู่กับ timer ตั้งเวลานะครับซึ่ง หน้าจอของตัวนี้จะบอกแบตลูกเล็ก 15 แอมป์ที่อยู่ใต้เบาะนะครับส่วนลูกเดิม แบต 30 แอมป์นะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่าโวลต์เหลือเท่าไหร่ เราจะมาใช้คู่กับ ปลั๊กไฟอัจฉริยะนะครับซึ่งเต็มแล้วจะสามารถตัดไฟเองนะครับก็ตัดตัวนี้เองนะครับตัวนี้จริงๆมันตัดอยู่แล้วครับเพื่อนๆเวลามันเต็มมันขึ้นสีเขียว พัดลมก็จะหยุดการทำงานนะครับ สองอันนี้เป็นเหมือนกันเลยนะครับถ้าแบตเต็มพัดลมก็จะหยุดการทำงานขึ้นสีเขียวก่อนแล้วก็หยุดการทำงานนะครับซึ่งเป็นการ save ชาร์จเกินนะครับ overcharge อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับตัวนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็ใช้งานผ่านมือถือนะครับ ชื่อว่า Smart Plug นะครับ ก็สามารถตั้งเวลาหรือให้มันตัดเองได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน ตัวนี้มันสามารถอัจฉริยะมากนะเพื่อนๆสามารถตัดไฟได้เองนะครับเมื่อกระแสเต็มนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ตัดเองอยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่อยากชาร์จทิ้งไว้แค่นั้นเองครับ ก็ มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะรอดูว่า ที่ผมทำเพิ่มก็จะอาจจะมีแบบชาร์จทีเดียว3อะแดปเตอร์เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อผ่านผมมาได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เป็นลิงก์ไลน์หรือลิงก์ Facebook เพื่อนผมไว้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะถูกสั่งเข้าเพื่อนผม แล้วก็ถูกจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ส่วนขั้นตอนวิธีทำประกอบสายต่างๆ สามารถดูผ่านคลิปผมได้ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆจะมาบอกวิธีทำนะครับ แล้วก็จะมีอัด คลิป EP หน้า ก็จะพาประกอบเข้ากล่องเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะเหมือนรถผมหมดเลยครับ ก็คือเพื่อนๆที่สั่งซื้อสามารถ ดำเนินการเองแล้วก็ทำเองได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะส่งไปก็ จะมีอย่างนี้ครับเหมือนผมเลยมิเตอร์ แบตที่แพ็คสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็มีสายไฟก็สามารถ ไปเชื่อมต่ออะไรเข้าเอง แล้วก็ประกอบเข้าเองได้ง่ายๆเลยนะครับแค่ดูผ่านคลิปของช่องบิวซ่าพาทดลองนะครับ ก็ผมก็จะทำการเอาตัวนี้ออกเลยนะครับเพื่อนๆ คือ USB ครับ มันติดอยู่ USB ตัวนี้มันติดนะครับ ถ้าเอาออกก็จะตัวนี้ก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Deco Max 1 Deco Chella รุ่นที่มีใต้เบาะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ก็คือการเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มแบตสำรองหรือเพิ่มพิสัยระยะทางให้ไปได้ไกลอีกนะครับ ก็สำหรับการคำนวณคร่าวๆแล้ว แบตลูกนี้จะวิ่งได้เพิ่มประมาณ 25-35 กิโลเมตรนะครับ จากเดิมนะครับ ของเดิมโรงงานระบุไว้ว่าได้ 70-90 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนัก และการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักคนขับ น้ำหนักคนซ้อน หรือ อัตราการพฤติกรรมการขับขี่ของเราแบบบิดๆถอนๆเบรกเบรกบ่อยๆ แล้วก็เร่งบ่อยๆ มันก็จะกินแบต อัตราประหยัดที่สุดสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ คือบิดด้วยความเร็วคงที่นะครับ สเปคโรงงานบอกว่าประหยัดสุดอยู่ที่เบอร์ 1 ด้วยความเร็วคงที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ผมว่าการบิดด้วยความเร็วเบอร์ 3 เบอร์ 4 ด้วยความเร็วคงที่ก็ประหยัดเหมือนกันนะครับ แต่จะลดเร็วกว่าแค่นั้นเองครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนที่ผมบอกคลิปก่อนที่ว่าจะติดกล่องตัวนี้ จะย้ายกล่อง จะย้าย rack เป็น rack ของบิ๊กไบค์ครับ เอามาติดคงไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะว่า จากผมคำนวณดูแล้วว่า รถจะเสียสมดุลนะครับเพื่อนๆ ที่ดีโก้ออกแบบ แบตเตอรี่วางไว้ตรงฐานล่างขนาดนี้เพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ ก็คือรถมีอาการสมดุลที่ดีนะครับ ก็คือแบตน้ำหนักกดลงทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ส่วนสมดุลที่ผมต้องการอีกก็คือเอาแบต 30 แอมป์มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็น้ำหนัก แบตก็หนักเกือบ 13.9 กิโลกรัมเลยนะครับ ก็รถก็ยังสมดุลดีอยู่นะครับ เพราะว่า น้ำหนักกดลงทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ โดย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์ถ่วงกลางแล้วนะครับ ส่วนแบตเดิมเป็นจุดศูนย์ถ่วงต่ำจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้สมดุลรถยังดีอยู่นะครับ ก็ตัวนี้จะแบกน้ำหนัก 8.9 โลของแบตอีกแบตก้อนนี้นะครับก็โอเคครับเพื่อนๆคลิปผมก็ มารีวิวการเพิ่มแบตสำหรับเพื่อนๆที่สนใจใช้ รถตระกูลดีโก้นะครับอยากได้ พิสัยหรือระยะทางเพิ่มก็สามารถติดต่อผ่านผมได้นะครับ แต่ความเร็วคงไม่เพิ่มนะครับ ความเร็วก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นความเร็วปลดล็อกนะครับเบอร์3บิดได้99หน้าไมล์นะครับ ความเร็ว GPS อยู่ที่ 80-85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วจริงผ่าน GPS นะครับ เบอร์ 4 ก็ยังกดได้ปกตินะครับหลังจาก modify ปลดล็อกความเร็วมาแล้วก็ พุ่งขึ้นไปได้หน่อยนึงนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับตอนนี้ใช้ไป 25,000 กิโลเมตรแล้วนะครับเกินแล้ว ก็รถก็ ยังไม่มีอะไร เสียนะครับที่เสียตอนแรกก็มีแค่ เบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ไหม้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรุ่นหนึ่งก็ใช้ดีครับยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ยังทนแล้วก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมก็คือยังไม่มีอาการไหม้หรือตัดนะครับก็ยังดีอยู่ ส่วนมอเตอร์ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าเขาซีลกัน น้ำเข้ามาได้ค่อนข้างดีนะครับตรงเพื่อนๆผมจะบอกเพื่อนๆนิดนึงตรงดุมกลางเนี่ยครับที่ว่าซีลกันน้ำเพื่อนๆต้องคอยเช็ค เดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งก็ได้นะครับว่าซีลเรายังแน่นดีอยู่ไหมเวลาเราลุยน้ำท่วมน้ำจะได้ไม่เข้านะครับถ้าซีลยังแน่นอยู่ ยังไม่มี อะไรแบบนี้น้ำก็ยังจะไม่เข้านะครับต่อให้ลุยน้ำเลยครึ่งล้อก็ยังไม่เข้านะครับเพราะว่าเขาซีลมาค่อนข้างโอเคเลยครับแต่ถ้าลูกยางเพื่อนๆเริ่มคอนแล้วก็ขยับได้แล้วก็ไม่ดีเพื่อนๆต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะน้ำอาจจะเข้ามอเตอร์ได้เลยนะครับ ส่วนโช้คผมแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เขาแนะนำกันก็คือโช้ค YSS โช้คแก๊สนะครับหรือว่าโช้คของเวฟนะครับตระกูลเวฟสามารถใส่ทดแทนได้นะครับ อันนี้เฉพาะโช้คหลังนะครับแต่โช้คหน้าผมไม่รู้ว่าใช้ของ ค่ายไหนได้แต่ที่รู้ๆผ้าเบรกครับเป็นของ Honda Nova จานเบรกก็คือเป็นจานเบรก3รูนะครับใช้จานเบรกแต่งทดแทนได้นะครับ จานเบรกใช้จานเบรกแต่งมันมี3รูนะครับแต่ตระกูล Honda มันมี4รูครับ รูเยอะตัวเนี้ย หลักๆก็มีเท่านี้นะเพื่อนๆรถผมก็ใช้มาค่อนข้างนานมากแล้วผมซื้อมาปี2562ต้นปีครับใช้มาเกือบปีครึ่งแล้ว โอเคเพื่อนๆคลิปผมก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับตอนประกอบแบตลูกใหญ่เข้าใต้เบาะ30 แอมป์นะครับแล้วก็โยกลูกเล็ก15 แอมป์ไปไว้ข้างหลัง สามารถสั่งซื้อผ่าน คอมเมนต์ผมหรือ ทางไลน์เพื่อนผมที่ขายแล้วก็ทาง Facebook ได้เลยนะครับก็วิธีทำก็ดูผ่านคลิปผมแล้วก็ประกอบเองได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ